สวัสดีครับ อยู่กับตานะครับ คลิปนี้จะมาสอนการสร้างรายงานเบื้องต้นนะครับ ก็จากมีอีกคลิปหนึ่งที่เกี่ยวกับการสอนการสร้าง connection ไปแล้วนะฮะ คลิปนี้จะเป็นการสอนสร้างรายงานเบื้องต้นนะครับ อย่างแรกครับ เราเลือกก่อนเลยอย่างที่ผมสอนไปว่าจะเป็น Start Standard Report หรือ Blank Report นะฮะ รอบที่แล้วผมเลือกเป็น Standard รอบนี้ผมจะลองเลือกเป็น Blank ดูนะครับ ถ้าเป็น Blank เนี่ยเราไม่จำเป็นต้องใส่ Database ของเราก็ได้นะฮะ ปิดไว้ก่อน แต่ว่าครั้งนี้ผมจำเป็นต้องใส่เพื่อจะเอาข้อมูลนำมาโชว์นะฮะ เข้าจากตรงนี้อีกทีได้ครับ Database Expert อันนี้ Connection ที่ผมสร้างไว้ตั้งแต่คลิปที่แล้วนะฮะ ก็ลากใส่มา ใส่มา โอเค อันนี้จะเป็นการลิงก์ครับความสัมพันธ์ของชุดข้อมูลนะฮะ อันนี้ผมจะยังไม่เซตอะไรนะฮะ จริงๆ ตรงนี้ก็มาเคลียร์ลิงก์แล้วก็เซตได้ครับว่าอันนี้จะเป็นลิงก์โดยอะไร inner join เอ่อ outer join นะฮะ แล้วแต่ โอเค อ่า เรามาทำความรู้จักตรงหน้ากระดาษก่อนนะครับ ตรงนี้ครับ report header report header นี่จะอยู่หน้าแรกสุด อยู่ส่วนบนสุดเท่านั้นครับ คือมันจะไม่โผล่หน้าไหนเลยในกรณีที่มีหลายหน้านะครับ มันจะอยู่แค่หน้าแรกหน้าเดียวนะฮะ report header page header ครับ ตรงนี้จะจะกรมันจะอยู่ทุกหน้าครับ กรณีที่มีหลายหน้านะฮะ จะโชว์ขึ้นมาเป็นส่วนส่วนแรกของทุกหน้านะครับ detail ครับ detail จะเอ่อเป็นกลุ่มที่โชว์ข้อมูลจนกว่าส่วนของคนคนนั้นจะหมดครับ ตามเงื่อนไขที่เราได้สร้างไว้นะฮะ ส่วน report footer report footer เนี่ย มันจะมีเฉพาะหน้าแรกในส่วนสุดท้ายของของหน้าแรกเท่านั้นนะครับ ไม่ได้มีทุกหน้า แล้วก็ page footer จะอยู่ส่วนสุดท้ายของทุกหน้านะฮะ ถ้ามีหลายหน้า โอเค ผมจะมา test ให้ดูเป็น Data นะฮะ ก็เอาอะไรที่มันเยอะๆ ก็เป็น customer name ใส่ใน detail ครับเอาหรอ เอฟ ห้า นี่ครับ มันจะขึ้นมาจนกว่าเนี่ย มันจะเป็น detail ไปเรื่อยๆเรื่อยๆ โอเค อันนี้มันยังไม่มีเงื่อนไข condition มันเซตอะไรให้มันนะครับ มันจะโชว์ไปเรื่อยๆ อย่างเงี้ยครับ ส่วนใน page header อ่ะ page header เอฟ ห้า ใหม่ refresh page header ก็จะกลายเป็นชื่อละหนึ่งหน้านะ เห็นไหม ประมาณนี้ กลับไปหน้าดีไซน์ใหม่ ไปดูที่ report header เอฟ ห้า ใหม่ refresh data report header นะครับ ก็จะโชว์เฉพาะหน้าแรกครับ หน้า สอง ก็จะไม่มีแล้ว ประมาณนี้